เพจวาสนานานุ่มนักข่าวสายทหารได้โพสต์ข้อความระบุว่าทบ.เผยพบโดรนกัมพูชากว่า 20 ลำบินว่อนบริเวณเขาสัตตโสมกลางดึกถือเป็นการล้ำอธิปไตยไทยอย่างชัดเจนโดยเขาสัตตโสมเป็นหนึ่งใน 11 พื้นที่ที่อยู่ในเขตอธิปไตยไทยและทหารไทยวางกำลังดูแลมาอย่างยาวนานในพื้นที่แนวรบพระวิหารผาหมออีแดงโดยในการสู้รบที่ผ่านมาทหารกัมพูชาพยายามเข้ามาโจมตีและยิงปืนใหญ่ถล่มแต่ทหารไทยยังสามารถผลักดันทหารกัมพูชาและรักษาอธิปไตยไว้ได้ขณะที่กองบัญชาการกองทัพไทยรายงานสรุปเหตุการณ์การปะทะชายแดนไทยกัมพูชาของวันที่ 13 สิงหาคมจากรายงานของศูนย์ปฏิบัติการพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 สถานการณ์โดยรวมกองกำลังกัมพูชาติดตั้งระบบตาข่ายต่อต้านโดรน 61 แห่งในดินแดนกัมพูชาเพื่อป้องกันการโจมตีของโดรนทางอากาศตรวจพบโดรนหลายลำในจังหวัดศรีสะเกษโดยกองกำลังไทยยังคงประจำการที่ฐานปฏิบัติการภายในดินแดนไทยไม่มีการปะทะใดๆทหารของเรายังคงตื่นตัวอย่างสูงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและปฏิบัติตามข้อตกลงในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC เมื่อเร็วๆนี้ คดีกองทัพภาคที่ 2 ได้ปิดรับบริจาคลวดหนามหีบเพลงพร้อมขอบคุณอย่างสูงต่อรัฐบาลหน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนทุกภาคส่วนที่ได้ให้การสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงมายังกองทัพภาคที่ 2 อย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาการสนับสนุนดังกล่าวมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการเสริมสร้างความพร้อมด้านการป้องกันพื้นที่และรักษาความมั่นคงของประเทศ ปัจจุบันกองทัพภาคที่ 2 ได้รับลวดหนามหีบเพลงเพียงพอต่อความต้องการใช้งานแล้วเพื่อให้การบริหารจัดการทรัพยากรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและไม่เกิดการรับเกินความจำเป็นจึงขอประกาศปิดลับการสนับสนุนลวดหนามหีบเพลงไว้แต่เพียงเท่านี้กองทัพภาคที่ 2 ขอขอบคุณทุกความร่วมมือและน้ำใจจากทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันสนับสนุนภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติและขอให้ทุกท่านมั่นใจว่ากองทัพภาคที่ 2 จะใช้ทรัพยากรที่ได้รับอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อความปลอดภัยและความมั่นคงของประเทศ ส่วนกรณีที่สำนักข่าว Fresh News ของกัมพูชาเผยแพร่ข่าวที่อ้างว่ากองทัพไทยเตรียมเปิดการโจมตีต่อกัมพูชาอีกครั้งอาจเกิดขึ้นในคืนวันที่ 13 และเช้าวันที่ 14 สิงหาคมด้วยฝ่ายไทยมีคำสั่งปิดโรงเรียนอพยพประชาชนในพื้นที่บ้านด่านตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และเตรียมโจมตีกัมพูชานั้นกองทัพบกตรวจสอบแล้วยืนยันว่าไม่มีการสั่งอพยพหรือปิดโรงเรียนในพื้นที่บ้านด่านยืนยันว่าโรงเรียนบ้านด่านยังเปิดตามปกติส่วนโรงเรียนบางแห่งในตำบลด่านเพียงเลื่อนการเปิดเรียนออนไซต์ออกไปจนกว่าจะเตรียมการสอนได้ตามปกติ ข้อกล่าวหาดังกล่าวเป็นข้อมูลเท็จ กองทัพบกยืนยันปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและที่ประชุม GBC อย่างเคร่งครัดและขอให้ประชาชนรับข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้เพื่อป้องกันการหลงเชื่อข่าวปลอมที่บิดเบือนข้อเท็จจริง ขณะเดียวกันพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติได้โพสต์ข้อความระบุว่าโกหกของเขมรนั้นร้ายกว่ากับระเบิดตั้งแต่ปี 2554 เป็นต้นมาประเทศไทยถูกเขมรบุกรุกตามแนวชายแดนเข้ามาทีละเล็กทีละน้อยจนถึงขั้นสร้างหมู่บ้านสร้างวัดสร้างบังเกอร์ถาวรแม้เราจะประท้วงนับร้อยครั้งแต่เขมรก็ไม่ได้สนใจรัฐบาลไทยหลายชุดที่ผ่านมาก็ดูจะไม่สนใจเช่นกันจนกระทั่งเกิดเหตุสองตระกูลทะเลาะกันขึ้นมาจนนำไปสู่สงคราม 5 วันทหารไทยจึงยึดพื้นที่ซึ่งถูกกัมพูชาบุกรุกไปเอากลับคืนมาได้ทั้ง 11 จุดเว้นที่ปราสาทตาควายซึ่งเราได้มาไม่ครบเท่านั้น กัมพูชาซึ่งในขณะนั้นกำลังอยากที่จะยุติการรบให้เร็วที่สุดเพราะสูญเสียกำลังพลละลายไปในสนามรบหลายกองพันแล้วจึงจำใจยอมรับพื้นที่ที่ทหารไทยยึดไว้ได้ในที่ประชุม GBC ที่มาเลเซียมีสาระให้ยุติการหยุดยิงแต่เขมรก็ดูเหมือนทั้งเสียหน้าทั้งเสียดายอยู่จึงลักลอบเข้ามาก่อกวนต่างๆนานาชนิดโดยเฉพาะการเข้ามาลอบวางกับระเบิดในพื้นที่ของไทยซึ่งเป็นการก่อกวนที่ได้ผลมากที่สุดและที่สำคัญคือหากเรื่องชายแดนยุติลงฮุนเซนก็จะถูกประชาชนของตัวเองเล่นงานถึงตายแน่ๆดังนั้นฮุนเซนจึงต้องเดินหน้าต่อไปครับทั้งนี้ไทยกับกัมพูชาเป็นสมาชิกอนุสัญญาออตตาวาว่าด้วยการห้ามวางกับระเบิดห้ามมีและผลิตดังนั้นการลอบวางระเบิดของกัมพูชาจึงผิดแบบ 1000% ไทยมีหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนการเล่นงานกัมพูชาเรื่องนี้ไทยทำได้สบายๆแต่ก็ไม่น่าจะมีผลกระทบต่อกัมพูชามากนักเพราะอนุสัญญาดังกล่าวก็เหมือนกับเสือกระดาษตัวหนึ่งเนื่องจากไม่มีประเทศมหาอำนาจเป็นสมาชิกอยู่เลยอย่างไรก็ตามยังพอมีวิธีแก้ไขอยู่บ้างเพราะผลของการลงนามอนุสัญญานี้ทำให้กัมพูชาได้รับเงินบริจาคสำหรับการเก็บกู้กับระเบิดจากประเทศที่ทั้งเป็นสมาชิกและไม่เป็นสมาชิกอย่างต่อเนื่องปีละกว่า 30 ล้านเหรียญสหรัฐทุกปีติดต่อกันมาร่วม 5 ปีแล้วซึ่งถ้ากัมพูชาละเมิดอนุสัญญาเงินจำนวนนี้ก็จะหายไปจากกระเป๋าแบบง่ายดาย พลโทนันทเดชกล่าวต่อว่ากรณีนี้จึงเป็นแง่คิดสมมติว่ากัมพูชาลอบเข้ามาวางกับระเบิดอีกเราจะโจมตีกัมพูชาเพื่อป้องกันตัวเองทันทีก็ย่อมทำได้แต่กัมพูชาก็จะกลับมาอีกแล้วโกหกโจมตีไทยผ่านโซเชียลมีเดียอีกสารพัดแบบซ้ำๆจนผู้คนเริ่มหวั่นไหวว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงทำไมกัมพูชาถึงหน้าด้านพูดอยู่ได้ ซึ่งเราคงมานั่งแก้ข่าวทุกๆวันไม่ได้แน่ นานไปทหารไทยคงอยู่ในภาวะที่ลำบากยิ่งขึ้น ดังนั้นการฟ้องกัมพูชาต่อชาวโลกว่าละเมิดอนุสัญญาออตตาวาจึงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำและจะต้องทำควบคู่ไปกับกิจกรรมหลายอย่างเพื่อเอาชนะการโกหกของกัมพูชาให้ได้ ดังเช่นการที่กองทัพและกระทรวงการต่างประเทศต้องเชิญผู้สื่อข่าวต่างประเทศเข้ามาดูในพื้นที่จริง รวมทั้งการใช้คนไทยในต่างประเทศออกมาช่วยกระจายข่าวควบคู่ไปด้วย หรือการว่าจ้างทำคลิปสั้นๆ 4-5 คลิปออกเผยแพร่เป็นฟุตพรินท์ไว้ใน YouTube เอาคลิปโกหกของกัมพูชาที่มีมากมายออกมาแชร์ซ้ำอีก โดยเฉพาะคลิปเรื่องไทยปล่อยควันพิษที่มีผู้ใหญ่ของกัมพูชาหลายคนนำออกมาเผยแพร่ให้ต่างชาติดู ถ้าเราทำแบบนี้แล้วกัมพูชาลักลอบเข้ามาวางกับระเบิดอีก ทหารไทยก็มีข้ออ้างในการเปิดยุทธการรุกเข้าไปยึดพื้นที่กัมพูชาไว้สัก 400-500 เมตร โดยอ้างว่าเป็นพื้นที่กันชนเพื่อป้องกันไม่ให้ทหารกัมพูชาบุกเข้ามาลอบวางกับระเบิดอีก ซึ่งถ้ากัมพูชาอยากได้คืนก็ต้องมาตกลงกันว่าจะไม่เข้ามาลอบวางกับระเบิดอีก นี่จึงเป็นวิธีที่ป้องกันการเข้ามาลอบวางระเบิดของทหารกัมพูชาอย่างยั่งยืน และก็เป็นหลักนิยมที่ทหารทั่วโลกเขาใช้กัน ว่าแต่รัฐบาลท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เท่านั้น
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ